วันนี้นะคะพี่คิสซี่ก็จะพามาทำความรู้จักนะคะอวัยวะภายนอกนะคะ ซึ่งอวัยวะภายนอกนะคะเป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้นะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือท่อนบนนี้ค่ะ ศีรษะนะคะ ศีรษะนี้ก็เป็นส่วนบนสุดของร่างกายนะคะภายในศีรษะก็จะมีสมองนะคะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆค่ะ ด้านหน้าของศีรษะก็จะประกอบด้วยคิ้วนะคะ ตานะคะ หู จมูก ปาก และคางค่ะ ถัดมาก็จะเป็นส่วนลำตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแกนหลักของร่างกายนะคะ มีกระดูกสันหลังช่วยพยุงนะคะ ให้ลำตัวตั้งตรงและแข็งแรงนะคะ มีคอค่ะ เป็นตัวเชื่อมนะคะ ระหว่างศีรษะและลำตัวนะคะ ส่วนของลำตัวนะคะ ก็จะประกอบด้วยบ่าอก ท้องและหลังค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเท้าค่ะ เท้านะคะก็จะเป็นส่วนที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ มีหน้าที่ใช้เดินเตะวิ่งและยืนค่ะ ถัดจากเท้ามานะคะก็จะต้องเป็นมือค่ะ มือก็มีหน้าที่หยิบจับสิ่งของนะคะ เขียนหนังสือแล้วก็ทำงานต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาเจาะเป็นเรื่องๆเนาะก็อย่างตานะคะ ตาก็อยู่บนใบหน้าใช่ไหมคะเป็นอวัยวะที่อยู่บนใบหน้าช่วยทำให้มองเห็นนะคะ ส่วนจมูกนะคะมีหน้าที่ไว้ดมกลิ่นแล้วก็หายใจนะคะ ซึ่งถ้าจมูกของคนเราผิดปกติเนี่ยก็จะไม่ได้กลิ่นอะไรนะคะ แล้วก็ยังมีผลกระทบต่อการออกเสียงด้วยนะคะเราสังเกตดูเวลาที่ เราหายใจไม่ค่อยออกนะคะนี่ก็จะหายใจไม่ค่อยออกนะคะต้องรู้สึกแม้ว่าเสียงพี่คิซี่ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ต่อไปเป็นผิวหนังนะคะ ผิวหนังก็เป็นอวัยวะที่ห่อหุ้มร่างกายค่ะ ผิวหนังนะคะก็จะมีประสาทรับความรู้สึกนะคะ ซึ่งจะทำให้บอกลักษณะของสิ่งของที่สัมผัสได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ผิวหนังก็ยังทำหน้าที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และช่วยป้องกันเชื้อโรคด้วยค่ะ หูก็อยู่ด้านข้างนะคะของศีรษะนะคะ อันนี้จะเป็นอวัยวะสำหรับรับฟังเสียงต่างๆนะคะ ปากนะคะ ภายในปากก็จะมีฟันมีลิ้นนะคะ ฟันก็ทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารนะคะ ลิ้นก็รับรสค่ะ นะคะ โดยลิ้นเนี่ยจะรับรสได้ทั้งหมด4รสนะคะ ก็คือเปรี้ยว ขม เค็ม และหวานค่ะ ส่วนรสเผ็ดนะคะ จริงๆมันไม่ใช่ มันไม่มีปุ่มรับรสเผ็ดนะคะ แต่เรารู้สึกเผ็ดนะคะ เพราะว่าเกิดการระคายเคืองที่ตุ่มรับรสนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ อวัยวะภายนอกนะคะ อันนี้น้องๆน่าจะเข้าใจกันดีนะคะ โอเค วันนี้พี่คิสซี่ไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า